ละ กิน
เอ้ยไม่เอานะไม่เอาไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ไหวได้ไงฮะกินเหล้ากับฉันไม่ไหวได้เหรอเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อย
เออ
เร็ว
นี่แกกล้าต่อยฉันเหรอวะ
ทำไมต่อยแน่ถ้าไม่หมดแก้วต่อยกิน มันเป็นลูกมันจะไม่พูดกับพ่อมันได้ไงจริงไหมมาละ เท่งกันลูกแกก็เห็นด้วย ที่ดูเนี่ยถ้าแกมีลูกแล้วมันไม่ยอมคุยกับแกแกทำไง <laughs> ยังไงก็ต้องให้มันพูด มันต้องพูดกับพ่อมัน
หรือกิงพอยังว่าจะปิดล้างเลี้ยว
ฮะ
ว่าจะปิดล้างเลี้ยว
เบลแล้วเหรอแก
ครับ
เอา กลับก็กลับ กลับก็กัน
อ้าว เอ้ย ทิ้งเขาเลย ไอ้ยา
บอก บอกเอ้ย บอก บอกลูกพ่อนอนยังฮะ โอ้ย ก่อน ก่อน
อยู่นั่นแหละไม่ต้องเข้าห้องเลยนะพี่แสน นี่เมามาอีกแล้วใช่ไหม
จะไปหาลูกเปิดดิ
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
เปิด
อยู่ข้างนอกนั่นแหละ
จะไปหาลูกอ่ะ
พี่เมาเหล้าอย่างเงี้ยพี่จะเข้ามาหาลูกเหรอ
เร็วนะ
พี่แสนนี่ลูกนอนแล้วนะ
บอก
พี่แสน
บอก บอก
พี่น่ะเหม็นเหล้าจะตายอยู่แล้ว
หายหรือยังลูกฮะ หายยัง
แสน
พ่อรักนะลูกเอ้ยรักนะ
พี่แสน พี่น่ะเหม็นเหล้าจะตายอยู่แล้วมานี่
เออ
ปล่อยลูกเดี๋ยวนี้นะ
พ่อรักนะลูกนะฮะ
พี่แสน ออกมา
อะไร
ไหนบอกสัญญาว่าจะไม่กินเหล้าแล้วไง
อะไรวะ
ทำไมกินเหล้าอีกแล้วอะ พี่สัญญาแล้วนะว่าจะไม่กินเหล้าแล้วนี่เอาเงินเอาทองที่ไหนไปกินเหล้า
มี เงินเพียบ เนี่ย นี่ เพียบเลยนะ
เนี่ยเหรอ พี่แสน เนี่ยเหรอเงิน อย่าเพิ่งนอนนะพี่แสน ตื่นมาเนี่ยเหรอเงินที่เอามาให้ลูกให้เมีย
ไอ้
พี่แสน พอเหล้าเข้าปากก็เป็นอย่างนี้ทุกที
ฝน พี่ขอโทษนะเรื่องเมื่อคืนเนี่ย วันนี้พี่จะขับสองกะนะ จะได้เอาตังค์มาเยอะๆไง พี่สัญญานะ พี่
ไม่ต้องสัญญา พี่เคยรักษาสัญญาเหรอ พี่แสน ฉันว่าเราน่าจะกลับไปอยู่จันทร์ได้แล้วนะ
เราเคยตกลงกันเรื่องนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
พี่แสน แต่พี่เป็นคนผิดข้อตกลงก่อน ฉันจะเอาลูกกลับไปอยู่บ้าน
พี่เคยบอกแล้วนะพี่จะไม่กลับบ้านจนกว่าพี่จะตั้งตัวได้
แล้วมันเมื่อไหร่ล่ะ เห็นไหม พี่ก็ตอบฉันไม่ได้ ใจคอพี่อ่ะจะให้ลูกเป็นอะไรมากไปกว่านี้หรือว่าให้ลูกเป็นอะไรไปเสียก่อนเหรอ ฉันรู้ ว่าทำไมพี่ไม่อยากกลับบ้าน แต่พี่ก็น่าจะลดทิฐิลงบ้าง ถ้าลูกกลับไปอยู่บ้านลูกอาจจะดีขึ้น
ฝนก็รู้นี่ทำไมพี่ถึงไม่กลับบ้านน่ะ
เพราะว่าตอนเด็กๆพ่อส่งพี่ไปอยู่กับญาติอย่างนั้นเหรอ ทำไมพี่ไม่คิดบ้างล่ะว่าพ่อเขาอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างถึงต้องส่งพี่ไปอยู่กับคนอื่น
ความจำเป็นอะไรกันนักกันหนา ส่งลูกตัวเองให้คนอื่นเขาเลี้ยง
แต่ถ้าเป็นฉัน ฉันจะส่งลูกไปอยู่ที่อื่นถ้ามันดีกว่าที่นี่แล้วก็ส่งไปตอนนี้เลย
ไม่เอาแสนอยากอยู่ที่นี่
แสนลูกแม่ อย่าเข้าใจพ่อผิดน ลูก
เอาละ พี่ยอมฝนทุกอย่างนะ ขอพี่แก้ตัวอีกครั้งเถอะ ไม่นานหรอก พี่ ไม่ใช่สัญญานะ แต่พี่อยากให้ฝนเชื่อใจพี่อีกสักครั้ง เหมือนที่เคยเชื่อ นะ
เมื่อก่อน ครั้งฉันเป็น เด็กน้อยคอยแต่คลานพ่อหัด ตั้งไข่ ให้จนฉัน เดินเป็น ต่อแตะ ก้าวทีละน้อยค่อยค่อยเข็น จับเกาะพ่อเดินเล่น ตามประสา เยาว์วัย พ่อถอดรองเท้าไว้ให้เห็นตรงนอกชาน ฉันเจ้าเด็กน้อยลองใส่สวม
ไม่ใช่เป็นเพราะรังเกียจ
เดินภูมิใจ
แต่เราน่ะเป็นห่วงสภาพจิตใจของเด็กมากกว่า
อยากใส่ไว้ให้เหมือน
เขาไม่เหมือนเด็กคนอื่น
แม้จะหนัก
ผมเกรงว่าเขาจะมีปมด้อยเปล่าๆนะ
ยังเดินไหว
ผมว่า
พ่อยิ่งใหญ่
นำไปฝากที่โรงเรียนที่เขารับเด็กแบบนี้โดยเฉพาะจะดีกว่านะครับ
เหมือนภูเขา ตาม
แต่ลูกผมไม่ใช่หูหนวกเป็นใบ้ แต่ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับครู
งั้นผมก็คงช่วยได้แค่นี้นะครับ นั่นลูกคุณเป็นอะไรอ่ะ
อาปากลูก ไปลึกๆลูก ดีขึ้นหรือยังฮะ เป็นไงบ้างอะฮะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหม ไปกลับบ้านดีกว่าลูกไป พ่อ ถ้างั้นหมอกอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวพ่อมา จะไปไหนแล้วลูกนะ
ข้างหน้าที่ทิ้งไว้คือรอยเท้าที่พ่อเดิน ลูกเหยียบย่างไม่ห่างเหินเดินตามย่ำบุก ป่าเขาลำเนาไพร ไม่ครั่นคราม เด็กน้อยตามอย่างพ่อ ไม่ท้อ เดินไป เติบใหญ่ถึงวันนี้ พบชีวิตที่ผกผัน
หลวงพ่อขอรับ
ฉันจึง
การถวายเทียนเนี่ยมันต่ออายุคนได้จริงๆเหรอขอรับ
มันเป็นความเชื่อนะโยม คือสมัยก่อนเนี่ย ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ช่วงเข้าพรรษาพระในวัด ก็ต้องอาศัยการจุดเทียนเพื่อศึกษาพระธรรม ชาวบ้านเขาก็เห็นใจอยากจะช่วยส่งเสริมพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง